อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงไพ่ยิปซีฟรีนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2563 นะคะ มาดูภาพรวมเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก ธุรกิจ และภาพรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ในภาพรวมของการเงินค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหงา อาจจะเศร้าเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะกังวลใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะผ่านไปได้นะคะ ก็ขอให้คุณ พยายามที่จะทำเรื่องของการเงินอย่างรอบคอบนะคะทำเป้าหมายหรือทำรายรับรายจ่ายเรื่องของการเงินนะคะ ให้ถูกต้องให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะ จะทำให้การเงินของคุณผ่านไปได้ค่ะ ในเรื่องของการงานค่ะ มีการทำงานที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นสูงนะคะ การยืดหยุ่นหรือการยอมกันบ้างจะทำให้การงานของคุณผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ขอให้ดูเป้าหมายของความสำเร็จของงานเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นงานของคุณจะไปได้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะ มีสภาวะอารมณ์ที่อาจจะเศร้า อาจจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นทำให้ความรักของคุณอาจจะไม่กระปรี้กระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆค่ะ คุณ มีหลายทางเลือกที่คุณกำลังคิดกำลังตัดสินใจนะคะ การที่คุณจะผ่านไปได้ก็คืออย่าใช้อารมณ์ค่ะ ขอให้ใช้ความนิ่ง ใช้สติ ใช้สมาธิในการที่จะตัดสินปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรผิดพลาดหรือคุณกำลังจะปิดบัง ซ่อนเร้นอะไรก็ต่างๆก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันจะสามารถผ่านไปได้ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ การเฉลิมฉลองการยินดีต่างๆค่ะ จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณมั่นใจคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกได้ค่ะ จะทำให้สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณในช่วงนี้ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คิดดีทำดีพูดดีค่ะทำแต่สิ่งดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ท่านใดที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ หรือมีพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับท่านได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เนื้องอกมะเร็งซีสต์ ต่อมลูกหมากนะคะ หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองสะเก็ดเงิน หรือว่าต้องการดูแลเรื่องของความอ้วนนะคะ ดูแลผิวพรรณหน้าเด็กหน้าใสอ่อนเยาว์ค่ะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ 100% นะคะ ผลิตจากอเมริกาค่ะ ราคาคนไทยนะคะ ผลิตจากหญ้าลายค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยมากกว่า 150 ฉบับนะคะ หรือมีกาแฟและก็มีกาแฟค่ะ ที่เป็นแฮปปี้กาแฟนะคะ ทานแล้วสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะ สามารถขอคำปรึกษาคำแนะนำได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำค่ะ ทางด้านร่างกายและจิตใจ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จ กับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ